มื้อนี้พาสุคนมาบ้านเวียงไส้เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นเอาพระลงได้มื้อนี้ได้เอาเอาพระพุทธรูปมาลงคัดส่งคัดสี เพื่อมันเก้งมันกว้างแล้วก็ปรารถนาเอามาเบิ่งเด้อนี่เด้อเขากำลังเริ่มลงมาตอนนี้ก็ได้ ฮดแล้วละบ่ ส่งแล้วล่ะ
ยังไปบ่อนอื่นอีก
เออยังหลายบ่อนแท้บ่
แล้วก็โฮดแล้วบ่อนนี้
ท่อเดี๋ยวฮดแล้วละท่อ ได้ไปดินซะเลยแน่ละสองมือนี่ละ
อยู่หาน
เออเฝ้าหารสองสาวนี่ก็ได้ เบิ่งน้ำเดียว ว่าคนละลายซ้ำเลอ อันนี้ เพิ่นประกาศเอาบ่ายสองแต่อันนี้ละสิบเอ็ดโมงเพิ่นละลงมาก่อนละ คนก็เลยมีท่านหลายบางคนก็เข้าเจอเอาบ่ายสองพ้น งามงามสองสาวนี่ก็โอ้ยสะอ่อนเด้พ่อพี่น้องเนี่ย เห็น เอฟ ซี ก็เคยไปถ่ายสองเอ้ยน้องนี่อยู่ยังมีท่านได้โอกาสก็ก็ได้ จากมือก็ยังนัดกับน้องๆเขา นี่สาวไส้ สาวไส้ก็ลงมา นี่สาวหมอเข้ามาแล้ว
ครูบาอาจารย์ก็ได้ถึงพระเดชพระคุณอยู่ดีมีแห้งสาธุ
ฮดเดียวแล้วหมอน้อยเนี่ย สั้นไปเที่ยวใช่แน่ละ เออ เออดีไข่เป็นไข่บ่จังมือยังดีฮั่น
มื้อนี้ก็ฮอลูกได้ไผสองสามมื้อ
อ๋อดีไวๆเด้อ ดีแล้วเนาะจนยางมาฮอดพี่ละ เออแข็งแห้งไวๆสัน
มา มายังนี่นี่ละกอง
สลมเด้อนี่เด้อสลมบ้านเวงเยอ มาแต่ทำงานเมื่อเลอ
มาได้สองสามมื้อแล้ว
สองสามมื้อละอ๋องามคือเก่าแล้วก็ได้ไปไทยกลับมาแห้งงามเนี่ยแห้งผิวดีกว่าเก่า สองสาวสาวน้ำตาล กับสาวมิวอย่าไปเที่ยวสิเลอสาวบิวอ่ะ อย่าไปเที่ยวสิเลอ อย่าไปเที่ยวบ้านเลอ
เที่ยวแล้วมาซื้อตับ
เออ
<laughs>
<laughs> เออผู้สาวบ้านเวงจะหมดแน่ผู้บ่าวบ้านเวงบ่นี่ อืม ใส่หมออยู่ ได้แต่เบิ้ง อืม ได้ขายดีขนาดบ่แม่ค้าคนงาม
ขายดีจนไม่ได้กินข้าวเลย
ปาดปาดปาด หายก็หัน
ข้าวเลย
หายก็หันเสริมโซยเขาละเนาะ แต่เก่าเคยได้ยินทหารเสริมโซยซะเนาะสางตัดผม
ภาพเดียวตอนแรกท่าน
อืม
มันมีว่างเลยสาวมันมาตลอด
พี่เลิกอิลิสเนาะได้ขายดีปะนั้นลิสะ มื้อสงกรานต์แล้วแบบนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ขายดี ปกติเสียบิได้ขายแล้วเนาะเห็นหายแวบไปตรงนั้นน่ะ
ปกติก็ขายอยู่ค่ะ ทำสงกรานต์
ไม่ได้เปิดหานนะเปิดอยู่บ่จ้า คือว่าไง
เปิดแล้ว
เออ
ขายในยามสงกรานต์
นี่สบายดีน้องแพร
สบายดี
นี่น้องแพรเอากระปุ้นมาให้กินน้องแพรก็มาจะทำงาน อืม น้องแพรมาเจออีกนี้เราเป็นสาวคักละ ผิวก็ดีดีปะนี่หาก็มาที่ซิเลอร์
แล้วก็มาแต่สวรรค์
เอ้ายันเอาไปไทยมีแม่นบ่
บอก
อย่าไปทำ
อยู่อยู่อยู่สวรรค์แล้วนะสาว
เออทำงานอยู่สวรรค์นี่ก็งามมาลิซะเนาะ คันถ้าไปไทยไปกรุงเทพนี่แห้งคักแล้วสมาแห้งผิวดีกว่านี้แล้วนี่ก็น่า อ่าผิวน้องบางงามๆนึงพี่น้อง อันนี้ละมานี่เลยมาสงกรานต์ได้ซิบ่
โดยมาสงกรานต์
เสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดเวะคือเก้าอี เวะพี่เราตัวเฮ็ดนะ
อ่าเฮาเฮ็ดเวรปิดเปิดน้ำอยู่อันโรงงานเหล็ก
ปิดเปิดนำ
ปิดเปิดน้ำซื่อๆมีแต่แบบเฮาไปเปิดแล้วก็เฮาก็นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อะไรนำเกี่ยวกับพี่เลิกคือปิดเปิดว่าเป็นแต่ไปเฮ็ดนำกระดอง <laughs> คือง่ายกัน
อ่าน้ำโรงงานเหล็กเขาต้มเหล็กนี่
โอ้ขอต้มเลย
เส้น มีแต่ว่าเฮาไปเฮาไปเช้าเฮาไปเปิดเปิดปะไว้แล้วก็มีแต่ว่าเขาจะต้มเหล็กแล้วเฮาก็ปิด
อ๋ออย่าต้มเล็กแล้วก็ปิด งานถือว่างานง่ายๆบ่งานแบบนี้นะ
ง่ายสบายเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ว่านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
เออ สบายแล้วจ้ะเจองานดีแล้วเงินเดือนก็ดีนะพี่น้อ
เลย
เงินเดือนก็ดีโอเคแล้วจะได้งานสบายมีต้องได้ไปไกลจากพ่อแม่เนาะ บัดเหิงเหิงบัดมีเวมีเพลอเฮาก็ได้มาบ้านเฮาได้เพราะว่าประมาณร้อยกว่ากิโลเองตั้งแต่สวรรค์มานี่ก็ได้
แม่นก็บ่ได้ไกล
อืมดีไกลน้องแพรแล้วเห็นจบมอเลยแล้วบุยังได้ไปเฮ็ดเวนะ
มาจบมสี่
จบมสี่ อ๋อ มื้อนี้ได้สับไปลิ้นบุญสิเลอมานี่ลิ้นน้ำสิเลอ
มื้อนี้ยังไม่ได้ไปเล่นซิเลยมีแต่ลงไปส่งพระอยู่ส่งพระ
อ๋อส่งพระอยู่วัด เสียดายไปที่ท้ายน้องแพรก็เห็นแวบๆเพ้อสองสาวนั่นสอนรถจักรเดียวนุ่งสิ้นงามก็ได้เบิ่งสิน้องแพรโอ้ยตามมาผัดบีท่านซ้ำ น้องเป็นสุดล่ะ กำลังล้างถ้วยล้างโบงอยู่ล่ะ โอเคจะกินข้าวปุ้นแซ่บๆก้อนค่อยก็ได้น้องแพรเอามาเฮอกินนี่ สาวบัลเลอร์นี่นั่น สาวบัลเลอร์วะ
สาวนักกระโปรง
เอ้าสาวนางกระปงเคอบ้านเวงนี่สะ เขาก็มาดินสงกรานต์คือเดียวนี่ บ้านนากระปงก็คือโลโก้คือเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ไม่ได้ไปบ้านนากระปง ขึ้นไปดิน เอ๊ะ เอ๊ะขอบใจขอบใจ <laughs> อ้าว แป๊บซี่ป่ะ ขอบเจอขอบเจอ บอก อืม อ่าบาดีสลึก นี่เด้อ
หอน
ทอดตีนไก่เอาไปขายบ่นี่นั่น
เออ
อืม นี่กำลังถ่ายส่งให้ลูกค้าอยู่เราก็ได้ ขายทั้งออนไลน์นำบ่
อืม
ผู้เลย
ส่งถึงบอน
ผู้เลยซื้อแล้วก็ไปส่งเฮ้อถึงบ่อนโลด อืม อันนี้เด้อสาวพยาบาลจบมาจากเวียดนามเด้อ เห็นหลายคนถามอยู่ เอาไปถ่ายให้เบิ่งแน่ๆ สาวผู้จบ อันพยาบาลมาแต่เวียดนามมานั่นวะ เขาผู้เลอเด้วะ บ้านเวงใส่ก็มีสองคนได้วะ ผู้หนึ่งกับสาวสีดาผู้หนึ่งกับสาวลึกวะ เขาส่งรูปมาให้เบิ่งมาสาวลึกนี่นั่นไปถ่ายให้เบิ่งอีแน่วะ อืม เอาเสื้อไปแล้วแน่กระดอนี่
เสิร์ฟแป้งทอดเสิร์ฟแป้ง
แปลงนำ เป็นแต่แซ่บไปเลยเด้ออันนี้ งามงามแล้วก็ผิวก็ดีดีสลึกก็ได้ ขนาดอยู่ในบ้านผู้เจ้าได้นี่ไม่ได้ไปทำงานได้นี่ การทำมาจะทำงานใหม่ๆคือปีนั้นจะบ้านนอ คือละขาวงามกว่านี้
หน้าใหม่อะ
อันนี้หอนแห้งแล้วว่าหน้าไหม้ละอยู่กับแดด เฮินก็เฮินนี่ก็ กระเบิ้งอยู่แต่ว่าหลังคามันต่ำแน่ก็เลย แฮมแผ่นๆแน่
แฮม
อืม รู้สึกแฮมแผ่นๆแน่ไปดินสงกรานต์เสื้อแน่แล้วสองมื้อละ
ยังไม่ได้ไปใช่เลย
แน่ ยังอยู่แต่บ้านผู้เจ้าอยู่ น้ำบ้านนี่เด้ได้ไปดินแล้วบ่
บ่ยังไม่ได้ไปดินเลยสงกรานต์นี่แล้ว
ฮึม
ยังไม่ได้กินหมีอยู่
ยังไม่ได้กินเบจักจอกอยู่หรอวะ ผู้เลยใจดีก็ซื้อเบมาให้เรากินในเด้อวะ
ไม่ไม่จะซื้อทางบ้านใช่ไหม
อืมหาหยังเลาะบ้าน เออเริ่มมีผู้สาวก็แวะเฮา ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปเฮิรนไม้ อยู่ในบ้านเวียงไส้นี่ลำมันนี้ก็ได้
เพื่อนก็บอกได้
น้องลึกขายน้ำแข็งใสอีก หลายแนวขายลิสโต
เป็นเด็กน้อยแถวๆเฮิน
อันนี้
มีแต่หลานพระเจ้าเนาะ
แน่ เขาก็เฮเงินจะดีบ่ลานพระเจ้ากะ
กินฟรี
แน่กินฟรี
ขึ้นไปแล้วบ่ส่ง เอาก่อนเลย
อันนี้นะขายซุมื้อเนาะ
ขายก็เริ่มขายเอ้ยสั่งมาซื้อมาให้
อ๋อเอ้ยหากก็ซื้อเคิงนี่มาเฮ้อ
ซื้อมาจะไทย
นี่ซื้อมาจากไทยผู้นี้กะเอ้ยเราไปทำงานไทยเฮ็ดงานเพื่อเอ้ยผัด
ไหลอยู่น้อง
เอ้ยไปเฮ็ดงานเด้งกุ้งแล้ววะ เด้งกุ้ง อยู่สุรา
มือ อ่ะซื้อเลยก็ได้ปะ
อ่าสิเตอร์ก็ได้ลองมึงดู
อันเล็กน้อย อันเล็กน้อย
โอ้ เออยำหอนแล้วพอได้ขายอยู่ น้องลึกว่าพอได้ขาย อากาศหอนเนาะเลยกินแล้วนี่
เป็นลายๆเด้อมันจะกิน
เด็กน้อยได้มากินนะนี่ โอ้ยแม่ค้าพี่เลืองงามก็ดอกนี่ ฮ่าตัว
ฮ้อน
ชื่ออันนี้เฮ้ยชื่อกล้วยทอดนี่ ชื่ออันนี้น้ำมันทอดมั้ง
มันอันนี้ก็
ได้ไปดินน้ำสิเลอแล้วแม่ค้านี่นั่น
ไม่ได้ไป
แน่
ขายชื่อนะก้อนเท่าไหร่
นั่นนั่นแหละ คำจะเป็นแม่ค้านั่นแหละไม่ได้ไปเที่ยวนะโม่
ไม่ได้ไปดิ้นที่เลย
เอาอันนี้สามพันอันนี้สาม
ถามเจ๊จ๊อกเจ๊จ๊อกไปฮอตเซอร์ก็ฮอดแล้ว แม่นบ่
ไปได้ค่อยก็ได้
แน่เป็นแม่ค้าคือเดียวนั้นนั่นแหละ
ไม่ได้เป็นแม่ค้าอยู่
แม่ค้าขายดินบล็อกเราก็ได้
ค้าขายดินบล็อก
อันนี้ อันนี้สองพันวะ
เออ
ขายเพื่อแน่ก็ดอนะ กล้วยทอด
อันนี้กล้วยทอด
อืม ผู้เลแวะมาทางนี้กะซื้อซอยเราเด้ออยู่เคอวัดบ้านเวง แม่ค้าก็สวยเซ็กซี่ สวยและรวยมาก
สวยแล้วจบ
<laughs> สวยและจนเหรอ
สวยแล้วจบ
สวยแล้วจนอย่าสวยได้สักขี้เล่ไหม คลิปนี้ก็สำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อ